ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง sonosuka ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับเกม Minecraft หัวเหลี่ยมอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้ มาอยู่กับ mod ที่เอ่อเป็น mod แรกเลยนะที่ผมเล่นเนี่ย ก็คือเป็น mod broken script นะครับ เป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เป็น mod horror แบบ slow life มากๆ แต่มันก็จะค่อยๆมาแหละ แต่เอาเป็นว่ามันก็หลอนดี มีเนื้อเรื่องอะไรต่างๆมากมายนะครับ ก็สามารถเล่นได้ในโดยการใช้ Forge หรือ NeoForge นะครับ ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองหนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง โดยผมใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง นะอ่ะมาดูกันก่อนว่าเขาบอกอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือ mod เนี่ยสามารถแบนออกจากโลกได้ mod สามารถพังเกมได้ mod สามารถสร้างเทคบนเดสก์ท็อปได้ mod สามารถเขย่าจอได้ mod สามารถ สร้างหน้าต่าง Pop up Error ได้ Mod will grieve your world แปลว่าอะไรวะ mod จะทำให้โลกของคุณโศกเศร้า mod จะทำลายสิ่งก่อสร้างของคุณ อย่าเล่น mod นี้ แบบเปิดแลน mod จะพัง อย่าเล่นแบบ mod นี้แบบ multiplayer mod จะพัง อย่าเล่น mod นี้ด้วย shader เพราะมันจะเปลี่ยน texture ของพระจันทร์ อย่าเล่น mod นี้ด้วย World Gen Mode เพราะว่าบางอีเวนต์จะแตก จะไม่ทำเวอร์ชัน Unsafe ใน mod Lin อีกต่อไป จะถาม ไม่ทำแล้ว เอ่อ mod Broken Script นะ เป็น mod Slow Horror Very Slow Horror ด้วยนะ แล้วก็จะมีไอ้ตั้งค่าอะไรต่างๆมากมายนะครับ อันนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็สำหรับการเล่นในครั้งนี้เราจะทำการเปิด Safe Mode On แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการโดนแบนจาก World นี้นะครับ เราไม่สามารถกดออกเกมได้นะครับ แต่เราสามารถกด Alternate เอฟ สี่ เพื่อออกเกมได้นะ มี multiplayer เลยนะ แต่มันบอกว่าห้ามกูเล่นไม่ใช่เหรอ มันบอกว่า not support circuit does not approve อ่ะ ไป แล้วโลกมึงอยู่ไหนอะ
A few moments later.
อันนี้เขาบอกว่าให้ใช้ซิปนะ มีแต่กระดุมอ่ะ
Later.
ตอนนี้ผมโหลด เซเว่น zip มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการแตกไฟล์ตัวนี้ก่อน แล้วมีอะไร asset เหรอ นี่ไป อ่า นี่ไง World ทู งั้นเราก็เอาไปไว้ในเซฟใช่ปะ เราลองเอาเหลือแค่ World ทูไหม อ่า แล้วเราลองเข้าเกมดู นี่ไง World ทู ใช่ไหม โอเค ไป โอ้โห Is this fair? ตอนแรกมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง บอกอย่างนี้เป็นแฟร์แล้วเหรอ ผมถืออะไรอยู่ก็ไม่รู้ Name no no เรามีหัวใจอยู่ครึ่งดวง แล้วก็หลอดอาหารอยู่เจ็ด ขอตอดไปด้วยหนึ่งอัน เดี๋ยวนะ มันรวมกันได้เหรอ โอเค อาจจะมีประโยชน์อะไร เก็บไว้ก่อน เออ อันดับแรก เออ มัน ไอ้นี่ยังไงนะ ที บี เอส เหรอ ที บี เอส config อ้าว กูพิมพ์อะไรผิดอ่ะ อ่า นี่ไง no วี เอส H overlay no banning อ่ะ เอา no banning ไปก่อน only for current world หมายความว่า หมายความว่าไปสร้างโลกอื่นกูก็ต้องไอ้นี่อย่างเงี้ย no game crash โอเค อันดับแรกเราเอา no banning ก่อน no วี เอส H overlay มันคืออะไรวะ ฮะ เอาแค่นี้ก่อน เราขึ้นไปข้างบนก่อน มีหลุม มีบ่อ คือเกมเงียบกิ๊บเลยนะ มีอเมทิส มีหลุมอยู่ตรงนั้น อันนี้เหมือนเป็นช้างที่โดนทะลุย น่าจะช้างไหม เออ มันกดอะไรดูช้างนะ อ่า นี่ไง เอฟ จี เอฟ สาม จี อ่า ใช่ อันนี้คือช้างหนึ่งเลย อย่าถามเนื้อเรื่องผมมากเลย ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก ผมแค่รู้สึกว่ามันน่าสนุกดี เห็นเขาบอกว่าโลกนี้เป็นโลกก่อนที่มันจะ คือมันเริ่ม มันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่ถึงกับล่มสลาย เป็น backup ที่กู้มาได้นะ คือโดนลบไปแล้วแต่ว่ากู้มาได้ อ้าว พระอาทิตย์ขยับไป เหมือนจะไม่ขยับเฮขึ้นมาแรกตรงนี้มี โอ้ ข้าวเป็นแบบสมัยไหนวะนะ อันนี้มันโตยังไงหิวอ่ะ มีหมูอยู่ตรงนั้น เออ มันเข้าไม่ได้เหรอ อ่า เจ้าหมู โอเค ได้หมูหนึ่งชิ้น เอ่อ ตรงนี้มีฐาน มีแกะหนึ่งตัว เออเราไปตัดไม้ก่อนดีกว่าเว้ย จะว่าไปแล้ว ลืมสังเกตไปเลยว่า ทำไมเกมมันเป็นอัตราส่วนนี้วะ โอเค มา ตรงนั้นมีฟาร์ม monster อยู่ มีทางเชื่อมอะไรสักอย่าง อ่ะ เรา อันนี้มันดูจะอยู่สูงสุดแล้ว เราขึ้นไปดูก่อนแล้วกัน ขอตอสเก็บไปหน่อย มี แคมป์ไฟบ้างไหม ตรงนั้นมี อะไรนะ มีเขาเรียกว่าอะไร โอเค สิบสี่ เดือนสิบ สองพันสิบแปด Hey guys but oh, thank you guys but I think I need to build my own base อ่า Empty room one iron per one day หนึ่งเดือนสิบปีสองพันสิบแปด Can I rent this room Sure หนึ่งเดือนสิบเหรอ สิบสี่เดือนสิบอยู่สิบสามวันเองเหรอ ก็คือมีคนมาเช่าห้องนี้โดยใช้อยู่สิบสามวันนะ ข้างบนมีน้ำด้วย น้ำอะไรกันไม่รู้ ม็อบรูท ไม่รู้อะ เก็บไปก่อน เพื่อมีประโยชน์ แล้วก็มี Anvil อ่า มีนี่ให้ด้วย โอเค กำลังหิวพอดี อันนี้มีไหม โอเค มีเหมือนกัน กำลังหิวพอดี ขอยืมใช้หน่อยนะครับ เออ เออ เฮ้ย โห เสียงโคตรเหี้ย เอ่อ โอเค เอาเป็นว่า ผมขอไปด้วยแล้วกัน ตอนนี้เรา มองเห็นแค่ แค่นี้ อ้าว โอ้โอ้ Where is this Where is this โอ้ มี slow falling นะฮะ เสียงเหี้ยมากอะ ตรงนี้มันคือที่ไหน กดดูได้ปะ ดูได้แฮะ ร้อยสิบสาม ลบร้อยเก้าเก้า แต่ slow falling หายไปแล้วอะตอนนี้ กูลงไม่ได้อะ ทำไงอะ ขุดเหรอ เป็น obsidian เว้ย เสียงโคตรแย่ เฮ้ย วันนี้ก็เสียงประตู Nether เหรอ มึงให้กูมานี่ก็คงมีเหตุผลนะนะ ไป กูจุ เชี่ยเสียงอ้วเสียงอู้โคตรเหี้ยเลย เออ บังคับกูไปใช่ปะเอาดิ โอเค ไปก็ไป โอ้ ชิต โอ้สรุปคือไอ้ดึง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 นี่คือเสียง ประตู Nether เหรอ ว้าว แล้วไงต่อ มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ เออ เออ นั่นไง จริงด้วย โอเค กลับมาเป็นปกติแล้ว มันปรับ render chunk จนเหลือที่ลงเหลือสอง chunk เดี๋ยวนะ เพิ่งสังเกต ที่ตอนประตู Nether อะ ตรงขอบซ้ายขวา มันก็ขึ้นนะ ตอนแรกนึกว่ามันปรับไอ้นี่เกม ไม่ใช่เว้ย คือมันแค่ทำขอบดำไว้เฉยๆ แล้วกูต้องไปไหนต่ออะ อยู่ๆมึงก็ว้ากูออกมาเสย เอ๊ะ หรือมันไม่ได้ออกวะ หรือมันอยู่ข้างบนนี่แหละ เอ่อ งั้นลงยังไง อันนี้มีหีบเพลง หีบเพลงอะไรนี่ แผ่นเบอร์สิบสาม มันบอกว่าเป็น ซี สี่หนึ่งแปดขีดสิบสาม อ่ะ เปิดสิ เชี่ย ขนลุก เก็บไปด้วย เผื่อมีประโยชน์ เผื่อไว้ถมที่ได้ Nether Portal อ้าว มันมีรูเหรอ โอ้ย แต่แล้ว เสียงมันร้อนหลอน แล้วประเด็นคือ มันมองมาทางไอ้นี่ด้วยนะ วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด เมื่อกี้ยังเดือนสิบอยู่ใช่ไหมวันที่สิบแปด What happened to the chat เกิดอะไรขึ้นกับแชทนะเพื่อน วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ ฉันก็ไม่รู้นะว่า Discord Server โดนลบไปแล้วเหมือนกัน ยาว พวกนั้นขโมย ฐานเก่าไปแล้ว Discord Server ถูก delete ไปแล้ว ไม่มีอีกตรองไหมอ่ะ อื้อหือทุ่มคอ อ่ะ ต่อ Discord Server ถูก ถูกลบไปแล้วแล้วก็เลย report ไม่ได้ ทำไมเตียงมันเป็นหลุม ซ่อนอะไรไว้ปะเนี่ย ไม่เหรอ ถ้าไงก็ขอไปด้วยแล้วกันนะ อุ้ยจุยๆ ครับผมเอาคนแก่ผิดมาให้แล้วกันนะ สี่เดือนสิบ Who are you? Just change my nickname. It's me. แกเป็นใครเนี่ย ก็แค่เปลี่ยนชื่อเนี่ย Hello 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 เฮ็ดอีหยังอยู่นออีเม กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไป <coughs> ช่วยด้วย จะตายแล้ว มีอะไรอีกไหม ไม่มี หมดแล้วเหรอ อ๋อ นี่ที่ขุดเมื่อกี้ใช่ไหม Clan Storage one Can you please get more oak wood? K Thank you. มันน่าจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะ จะว่าไปแล้ว เก็บไปด้วยดีไหม โย่ให้ ฉันกลับมาแล้ววันนี้หกเดือนเก้าปีสองพันสิบเก้าโอ้เป็นปีเลยเหรอ ไปไหนมาวะ แค่เบื่อกับครอบครัวน่ะ โอ้ ทำไมเขาไม่เล่นกับเราอีกแล้วล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาแค่ ออกไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยเนี่ย บางทีเขาแค่เหนื่อยหรือว่าอะไรสักอย่างประมาณนั้นแหละ ผู้ ผู้ที่แปลภาษานามเดเลอร์ นี่แหละ Animal สวัสดี อะไรเนี่ย เซเกรู ทำไมพวกแกถึงมีไม่มีชื่อล่ะ มันน่าสงสารนะรู้ไหมที่แกไม่มีชื่อกันนะ อ๋อกลับมาที่เดิมแล้วนี่ หมดแล้วเหรอ งั้นเราไปไหนต่อ โอเค สรุปในบ้านนี้เราก็มี บล็อก Hello แล้วก็เราโดนวาร์ปขึ้นไปอยู่บนนั้นรอบหนึ่งนะ ไปแบบงงๆเลย คิดจะวาร์ปก็วาร์ปเอียงว่ามาก แล้วใต้นี้มีอะไรไหมวะเนี่ย เอาเราไปทางนู้นก่อน เก็บอาหารด้วยระหว่างทาง อันนี้คืออะไรนี่ ฟาร์มข้าว มาเรามาดูที่นี่บ้าง มี ไมคราฟแบบวงกลม มีโต๊ะขาบ โอเค ปิดประตูเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าที่นี่ใช้เตียงสีเดียวกันหมดเลยนะ X Lam สอง ได เอ็ก เอ็ก Only มันคือป้ายเหรอ ป้ายมันเดินผ่านได้เลย อะไร Book and Crew วันที่สองเดือนสองปีสองพันสิบแปด มีสิ่งก่อสร้างประหลาดปรากฏขึ้นในห้องตีบวก ไม่แน่ใจว่าใครวางไว้ เพราะว่าฉันไม่ได้เล่นไปสองวัน บางทีอาจจะเป็นแอดมินมาแกล้งเล่น วันที่สามเดือนสองปีสองพันสิบแปด สิ่งก่อสร้างสร้างเสียงแปลกๆ ฉันคิดว่าเกมค่อนข้างช้าลงเล็กน้อย และมีสิ่งแปลกๆก็คือ ม็อบทุกตัว ถ้าเกิดเข้าไปใกล้จะหายไปทันที ที่เข้าใกล้กับสิ่งก่อสร้างนี้ ฉันชอบปลั๊กอินนี้นะ วันที่สี่เดือนสองปีสองพันสิบแปด ถึงเวลาสร้างฐานแล้ว แคลนของเราจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้น วันที่ศูนย์ศูนย์ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะ วันที่ยังรู้รู้วันที่อยู่ก็คือวันที่สี่เดือนสองปีสองพันสิบแปด วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ เซิร์ฟเวอร์กำลังจะกลายเป็นหลุมศพเหรอ grave และโลกนี้กำลังจะตาย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครจำได้ และสุดท้ายฉันหวังว่าเราจะได้กล่าวคำอำลา แล้วก็ไม่มีอะไรละ ข้างใต้ bedrock ที่ลึกลงไป เขาไม่ซ่อนตัวอีกต่อไปแล้ว อ่ะ งั้นเราก็เก็บไว้ที่เดิม มันคงไม่จำเป็นหรอกมั้ง หรือมันควรจะจำเป็นนะ เก็บไว้หน่อยก็ได้อะ มันมีเสียงอะไรสักอย่างอยู่หลังไอ้เนี่ย งั้นเราขุดไหม เฮ้ย ทำไมต้องปิดไปด้วย นี่ไง มีประตูเหล็กอยู่ อันเนี้ยเหรอที่มันบอกว่ามีวัตถุแปลกๆ ลองทุบสิ ไม่แตก ไม่มีอะไรเพิ่มเติม อืม มัน มันเหมือนเป็นบล็อกอะไรสักอย่างแล้วมีไอ้ขาวๆเนี่ยแปะอยู่ ไอ้บล็อกนี้ก็ ก็ไม่ออกเหมือนกันนะ obsidian นะ ไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีอะไรไอ้นี่แล้วเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ มันอุด มันอุดกระจกหมดเลยด้วย แสดงว่ามันต้องเจออะไรสักอย่าง แล้วมันก็อุดทุกอย่างเลย อุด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  ไปไหนต่อดีเนี่ย อ่ะ มีอะไรอีก เราไปสำรวจให้ครบสิ่งก่อสร้างแถวนี้ก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากัน มีอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มีฟาร์ม monster อยู่ตรงนู้น อืม ฮะ ต้องเผาก่อนนะ โอ้ god why แต่ขึ้นไปดูให้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า คิดว่าในนั้นจะมีอะไรไหม ไม่น่าจะมีอะไรอยู่ก็ได้นะ เฮ้ มันสร้างหลอกเลยนี่หว่า ไม่มีกลกงกลไกอะไรเลย หรือว่าเมื่อก่อนมัน มันสร้างแค่นี้กันวะ ไม่มีนงไม่มีน้ำเลยเหรอ หรือเขาสร้างกันแค่นี้แหละ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างสุดท้ายแล้วมั้ง เท่าที่เห็น โก้อ้าว เห็น ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็หมดแล้วนะ หมดแบบหมดเลยอะ โอเค ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เห็นเขาบอกว่าในโลกนี้เราสามารถคุยได้ Hello เงียบกิ๊บ ฮะ ไม่อะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่คือที่เราขึ้นมาเหรอ เออ อีตรงที่เราขึ้นมาก็น่าสนใจนะ ว่ามีรูอะไรอยู่ แต่ว่าไม่อยากไปโว้ย ต่อไปนี้จะเป็นการพูดคุยกับ Null มา Null เดี๋ยวโอ้ย เสียงดังชิบหาย กูมาดีๆ กูยังไม่ทำอะไรเลยเนาะ แตก แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วมืดแล้ว ช่วยด้วย ของกูอยู่ไหนอะ มึงไม่คุยอะไรกับกูหน่อยล่ะ เฮ้ย แต่มันมืดแล้วนะ อะไรวะ กูตายปุ๊บมืดปั๊บเลยเงี้ย เราสามารถ เกมรู keep inventory ได้ไหม ขี้เกียจกลับมาเก็บอีกอะ ฮ่าฮ่า แค่นี้ก็พอแล้วปะ งั้นเดี๋ยวเราฝากของ ฝากไอ้นี่ไปสักหน่อยแล้วกัน โอเค นอนได้ไหม Sweet Dream Dream แบบใด มีมอนเกิด เอ่อ เอาเป็นว่า อันไหนขอ ขออนุญาตขึ้นไปดูก่อน อืม เอามา เรามาสำรวจรอบๆกันเถิด คืออันนี้เรามาสำรวจนะ เราไม่ได้อยากมาเจอผีอะไร แล้วก็อันนี้คือจุดที่เราเกิดมา เฮ้ย เพิ่งสังเกตว่าพระจันทร์มันอยู่ตรงไอ้นี่พอดีเลย แล้วถ้าเกิดเรามี นะ บล็อกหาอะไรวะเนี่ย โอ้โช ศูนย์ศูนย์ศูนย์ขีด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  มันเหมือนอันนั้นเลยอะ แล้วไงต่อ มันเปลี่ยนโหมดกูคืนด้วยประเด็นน่ะ ตาย แต่ไม่เป็นไร กู keep inventory ไปแล้ว อืม กูไม่ชอบความมืด อืม เออ อื้อหือ โอ้โอ้กระตุก อะไรวะ อะไรอ่ะ คือเอาจริงๆนะที่ผมกะมาเล่นที่เซิร์ฟนี้ก่อนนะ เพราะว่าผมดูมาแล้วว่า เซิร์ฟเนี้ยเนามันค่อนข้างเป็นมิตรกว่าเซิร์ฟอื่น เนามันดูไม่เป็นมิตรเลยอะ อ่ะ งั้นเราจะ เรียกเนาไปเรื่อยๆแล้วกันนะ I love you เงียบ ชอบก็ไม่ได้เนาะ เออ คนเรา เออ เดี๋ยวนะ ขอ ขอขึ้นไปอยู่ข้างบนเลย อ๋อ มึงเปลี่ยนโหมดกูอีก อุ้ย ไอ้ creeper อืม เสร็จตรงนี้แล้วกันนะ อืม คือมึงคุยกับกูหน่อย กูอยากได้ข้อมูลเพื่อน ต้องทำยังไงมันถึงจะคุยกับผมอะ Hello อะ เดี๋ยวเราต้องถือ Hello อ่ะ ไหนลองดิ ไม่ต่างกัน เหมือนกัน ก็คือกูไม่สามารถคุยกับมึงดีๆแล้วนะใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย กระตุกชิบหายเลย คุยกับกูหน่อยดิ ก็โอเค เมื่อกี้ผมไปเปิด ChatGPT ถามดูว่าทำไมมันไม่คุยกับผมนะ มันบอกว่า อาจจะเป็นเพราะมี ค่าบุญกรรมอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยจะลองเข้ามาดูใหม่อีกรอบแล้วลองคุยกับมันเลย เข้ามาปุ๊บเนี่ย กูคุยกับมึงเลยเนี่ย อ่ะ มา เหมือนเดิม ก็ e ChatGPT มึงมั่ว ที พี อืม ไม่ได้เพราะมันเป็นชื่อที่มันไม่มีอยู่จริงใช่ไหม เอ่อ โอเค จนปัญญาละ อันนี้ผมก็ลองมาถาม ChatGPT ว่า ถ้าเกิดใส่อะไรในในแชทแล้วจะมีผลบ้างนะครับ อ่าไหนลองนี่ดิ อืม เนี่ยมันไม่คุยอะไรกับผมเลยอะ ก็ไม่มีอะ เอาผมไปลองเล่นเองดูก่อนแล้วกันนะ ค่อยว่ากัน part หน้า